คลิปในวันนี้นะครับบอกก่อนเลยว่าแพทไม่ได้จะมาสอนการทำเขียน resume จะไม่ได้มาสอนการทำ resume อะไรทั้งนั้นเนาะแต่ว่าแค่จะมาเป็นการรีวิว resume ของแพทให้กับทุกคนได้เห็นนะครับแล้วก็มาบอก tricks and tips เล็กๆน้อยๆนะว่าอะไรบ้างนะครับที่ควรเขียนหรือว่าอะไรที่ไม่ควรเขียนลงไปใน resume นะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Pat's Bujo อีกรอบนะครับ
Yeah, I think we broke the law. Always say we're gonna stop. But this Friday night, do it all.
สำหรับคลิปในวันนี้นะครับตามมาจากคลิปที่แล้วเลยเนาะแล้วก็ตามปกคลิปเลยก็คือวันนี้แพทนะครับจะมาแชร์ resume ของแพทเองนะครับทุกคนก็คือเป็น resume ที่แพทใช้ในการไปสมัครยื่นฝึกงานกับสายการบินโอมานแอร์เลยนะครับซึ่ง ก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่า resume ของแพทเนี่ยก็ทำด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เรา ก่อนที่จะมาบอก tricks and tips เนี่ยแพทจะขอพูดก่อนเลยว่าเราขอให้คะแนน resume ตัวเองแค่6เต็ม10นะครับสำหรับเหตุผลนะครับทุกคนว่าทำไมแพทถึงให้ resume ตัวเองแค่6เต็ม10นะครับก่อนที่แพทจะไปพูดอะไรทั้งหมดทั้งมวลจะให้ทุกคนได้เห็น resume ของแพทก่อนละกัน ช่าง นี่นะครับก็คือหน้าตาของ resume ของแพทเอง ซึ่งจากที่ทุกคนเห็นทุกคนจะสามารถสังเกตแล้วก็เห็นได้เลยว่า resume ของแพทมันค่อนข้างที่จะแบบเรียบง่ายแล้วก็ธรรมดามาก ซึ่งแพทในฐานะที่เป็นเจ้าของ resume นี้เองนะแพทกล้าบอกเลยว่า resume ของแพทเนี่ยกากมาก ฟังไม่ผิดทุกคนมันกากมาก ซึ่งถ้าให้แพทมาพิจารณา resume ฉบับนี้นะ แพทยังแบบยังมีคิดเลยเอ๊ะ จะหยิบขึ้นมาอ่านหรือเปล่า เพราะเรายังรู้สึกว่า resume ฉบับนี้ resume ของแพทอ่ะมันสามารถทำได้ดีมากกว่านี้พอเราได้มานั่งย้อนดูทีหลังนะทุกคนมาทำให้เห็นว่าเออว่ะ ทำไมเราทำได้แค่นั้นเองวะนะตอนนั้นเรารู้สึกว่า ตัวอย่างดีๆในอินเทอร์เน็ตคือมีให้เห็นเยอะมากทำไมเราถึงทำได้แค่นี้เพราะฉะนั้นก่อนที่แพทจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังก่อนที่แพทจะมาบอก tricks and tips ต่างๆนะครับก็ขอบอกก่อนว่าแพทก็ผิดพลาดมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่แพทจะพูดต่างๆ ก็จะมาจากประสบการณ์ของแพทแล้วก็จากที่แพทได้พูดคุยกับพี่ๆในออฟฟิศแล้วแล้วเขาก็บอกว่าโอเค คุณภาพแบบไหนที่เขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าอยากจะรับพิจารณา อยากจะมาอ่านต่อ หรือว่า resume แบบไหนที่เห็นแล้วปุ๊บ ปัดตกก่อนละกันยังไม่อยากรับพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูได้ฟังกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาพูดคุยมาแชร์แลกเปลี่ยนอะไรกันคือมาทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับแพทก็บอกเลยว่า resume ของแพทเองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดีนะทุกคนมันยังเป็นต้องปรับอีกเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่แพทจะมาพูดเนี่ยแพทยังไม่กล้าที่จะมาแบบ พูด100%เลยทุกคนแต่คือเราอาจจะมาหยิบข้อผิดพลาดของเรามาให้ทุกคนได้เห็น แล้วก็ให้ทุกคนไประวังกันให้มากขึ้นแค่นั้นเองเนาะ ก่อนที่แพทจะมาบอกคำแนะนำ tricks and tips ต่างๆนะครับแพทจะขอพิจารณาของตัวเองก่อนอ่ะให้ดูอีกรอบ อายจังเอาจริงๆ คือเรารู้สึกว่ามัน มันน่าจะได้ดีกว่านี้อ่ะ get ปั๊บพอเรามามองอ่ะเรายังรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ซึ่งสิ่งที่แพทจะหักคะแนนจาก resume ของตัวเองนะทุกคนจากที่ทุกคนเห็นนี้นะครับ คือแพทจะหักตรง skill กับ interest เลยคือเรารู้สึกว่า skill ของเราอะที่เราขาดไปคือเราลืมบอกเรื่อง skill ของภาษาทุกคน จากที่ทุกคนเห็นทุกคนจะสามารถสังเกตได้เลยว่ามันยังขาด skill เรื่องของภาษาไปนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นหนึ่งจุดที่แพทอยากจะปรับแก้มากๆนะครับ ส่วนอันที่2คือ interest ใช่ปะ interest ก็คือความสนใจของเราเนาะแพทรู้สึกว่าสิ่งที่แพทเขียนลงไปอ่ะโอเคมันคือความจริงที่ว่าเราสนใจในสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าสิ่งสนใจเหล่านี้มันไม่สามารถมา relate ได้แบบ 100%หรือไม่สามารถ relate ได้มากกับองค์การสายการบิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่แพทย์อยากจะบอกนะครับก็คือถ้าเวลาทุกคนจะเขียน interest ลงไปนะครับอยากจะให้ทุกคนเขียนความสนใจของเราอะไรที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับสายงาน หรือเกี่ยวข้องกับบริษัทองค์กรต่างๆ ที่เรากำลังจะยื่นสมัครงานนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับทุกคนที่แพทสังเกตได้ก็คือ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนระวังกันนะครับนั่นก็คือในส่วนของ Contact นะครับซึ่งจากที่ทุกคนเห็นใน resume ของแพทเนาะคือ Contact มันจะอยู่บริเวณด้านล่างใช่ปะแพทอะอยากจะแนะนำนะครับว่าอยากจะให้เอา Contact เนี่ยขึ้นอยู่ข้างบน ให้มันเห็นชัดๆ อาจจะอยู่ล่างชื่อของเราเลยนะครับแล้วก็ใส่ Contact ไว้ Contact นี้อาจจะเน้นแค่อ่ะอีเมลเบอร์โทรศัพท์หรือว่า Line ID นะครับแต่ทางที่ดีแพทคิดว่าเอาเป็นแค่เบอร์โทรศัพท์กับอีเมลก็พอเพราะว่ามันจะเป็นค่อนข้างทางการเนาะมันสามารถแบบใช้ติดต่อสื่อสารได้จริง โอเคครับ หลังจากที่แพทได้พิจารณาแล้วก็ตัดสิน resume ของแพทไปแล้วนะครับ ซึ่งก็จากที่ทุกคนได้ฟังแล้วก็ได้เห็นไปเนาะคือควรจะปรับประมาณนั้นนะครับ ส่วน Tricks and Tips นะครับที่แพทกำลังจะมาแชร์ แล้วก็อยากจะมาบอกให้ทุกคนได้ ไประมัดระวังมากขึ้นในการทำ resume ในการยื่นสมัครฝึกงาน หรือว่ายื่นสมัครงานต่างๆนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยสำหรับอย่างแรกข้อแรกนะครับ ที่แพทอยากจะบอกให้ทุกคน ระวังก็คือในเรื่องของรูปถ่ายนะครับ สำหรับรูปถ่ายนะครับ ทุกคนจะสงสัยว่าเฮ้ยแค่รูปถ่ายมันมีอะไรจะต้องแบบ มาระมัดระวังเป็นพิเศษหรอ หรือว่าต้องมา concern อะไรเป็นพิเศษหรอ จริงครับทุกคนมันเป็นจุดที่ทุกคนหลาย ๆ คนพลาดมาก พอแพทได้เข้าไปฝึกงานใช่ไหมทุกคนมันอยู่ในช่วงที่แบบโอเคทางสายการบินยังรับนักศึกษาฝึกงานเรื่อยๆใช่ปะมันทำให้เราได้เห็นว่าเอ้ามีอีกหลาย ๆ ฉบับนะทุกคนที่แบบถูกปรับตกไปเลยอะซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมาบอกให้ทุกคนระวังกันในส่วนนี้นะครับนั่นก็คือรูปถ่ายเนาะรูปถ่ายที่ควรจะนะทุกคนถ้าเราอย่างเราเนี่ยเราเป็นนักศึกษาเนาะเรากำลังจะไปยื่นฝึกงานใช่ปะรูปถ่ายที่สำคัญก็คือรูปถ่ายชุดนักศึกษานะครับ quote ไว้เลยนะครับ quote นักศึกษาชุดนักศึกษาเนาะเพราะว่ามันเป็นชุดที่สุภาพแหละแล้วมันเห็นตาโลโก้ของมหาลัยเราชัดเจน หรือถ้าอย่างในกรณีที่ 2 ถ้าสมมุติว่าเราจบจากมหาลัยแล้วอะไรเงี้ยเรากำลังยื่นสมัครทำงานนะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าเป็นผู้ชายเราก็ควรจะเป็นรูปที่ ใส่เสื้อเชิ้ตคอปก แล้วก็ผมเผ้าควรเซ็ตให้มันเรียบร้อยหรือว่าผู้หญิงเหมือนกันก็ต้องอยู่ในชุดที่มันสุภาพนะครับ คือเราไม่สามารถที่จะเอารูปที่รูปถ่ายเล่นมาเป็นรูปติด portfolio ได้หรือว่าติด resume ได้นะครับทุกคนซึ่งแพทเห็นมาหลายคนแล้วนะจริงๆ ทุกคนที่แบบเอารูปที่แบบ หันข้างอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบ คือมันไม่ได้อะทุกคน get ว่าคือมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก คืออาจจะมีคนเคยบอกแพทไว้ว่าเออบางเรื่องที่แบบเราอาจจะรู้คนอื่นอาจจะไม่รู้ ซึ่งมันจริง ซึ่งแพทไม่ได้จัดตรงนี้แต่แพทแค่อยากจะบอกว่าพอมาอยู่ในจุดนี้แล้วมันควรจะระวังมากๆ แล้วก็ก่อนที่เราจะทำอะไรอาจจะต้องแบบพิจารณาหลาย ๆ อย่างให้มากๆ ก็คืออยากให้ทุกคนระวังเป็นพิเศษนะครับสำหรับในข้อที่2นะครับทุกคนที่อยากจะให้ทุกคนระวังเป็นพิเศษเหมือนกันอ่ะคือทุกข้อที่จะพูดคือระวังเป็นพิเศษหมด แต่ว่าสำหรับข้อที่ 2 ที่แพทกำลังจะพูดถึงนะทุกคนนั่นก็คือในเรื่องของการเขียน contact ของเราครับ สำหรับในส่วนของ contact นะครับทุกคนแพทอยากจะแนะนำประมาณนี้แล้วกันเนาะว่าอยากจะให้ทุกคนอ่ะเขียนอะไรที่มันค่อนข้างเป็นทางการอ่ะอย่างเช่นแรก ๆ เลยเราควรที่จะเขียนเบอร์โทรศัพท์กับอีเมลของเราลงไปเป็นหลักนะครับ ใครที่ยังไม่มีอีเมลก็คือควรจะมีนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่องทางที่เป็นทางการมากๆ แล้วก็เป็นช่องทางที่มันสามารถแบบติดต่อสื่อสารกันได้ โอเค ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าสมัยนี้อีเมลหรอ มันยังใช้งานกันนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นมันสามารถใช้แล้วก็ใช้ได้แบบ worldwide มากกว่ามาใช้ไลน์คุยกันหรือแบบ คุยผ่าน Messenger IG อะไรเงี้ย get ว่าคือเราไม่สามารถจะมาแบบคุยติดต่อประสานงานผ่านทาง Line หรือว่า IG ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะมีอีเมลในการเป็นหนึ่งใน contact ของเราในการติดต่อสื่อสารระหว่างเรากับบริษัทที่เราไปยื่นสมัครหรือยื่นฝึกงานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับในส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของ contact information ก็อยากให้ทุกคนพิจารณาแล้วก็ตรวจทานถึงความเรียบร้อยความถูกต้องให้ดีด้วยเนาะใส่ไปเลยหลักๆ อย่าง 2 ช่องทางก็คือเบอร์โทรศัพท์กับอีเมล ส่วนช่องทางอื่นๆ ก็ถ้าจะใส่เข้าไปแพทขอแนะนำเป็น Line ละกัน Facebook กับ IG อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ หลักๆ 3 อันเลยคืออีเมลเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ Line นะครับ จะเป็น 3 ช่องทางที่เราสามารถแบบใช้ติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ มาถึงในข้อที่ 3 นะครับ ที่อยากจะให้ทุกคน concern เป็นพิเศษเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการเขียน skill ของเราลงไป สำหรับ skill นะครับหรือว่าความสามารถของเราเนาะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆ เพราะว่าแพทย์อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเขียน skill หรือความสามารถอะไรของเราเนี่ยให้มัน relate กับงานที่เรากำลังจะยื่นสมัครหรือว่ายื่นไปทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนแต้มต่อให้เราได้รับการพิจารณาด้วยเหมือนกันอายกตัวอย่างเช่นจากของแพทเลยนะครับแล้วคนจะเห็นได้ว่า skill ที่แพทเขียนไปเนี่ยแพทจะเขียนไปทั้งหมด 3 ข้อเนาะซึ่งเป็น skill ทั้ง 3 ข้อที่สามารถแบบ relate เข้ากับการทำงานสายการบินได้อะอย่างข้อแรกกับข้อที่ 3 เนี่ยมันชัดเจนเลยคือ customer service หรือว่า selling product โอเค selling product มันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น คือสายการบินที่แพทได้ฝึกเราไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องแบบขายเก่ง แต่ว่าแพทเอามาเขียนเข้าไป เพราะว่ามันจะเป็น skill ที่สามารถrefer ได้ถึงว่าเราอ่ะเป็นคนที่ มี skill ของ public speaking แล้วก็ของการ Persuade คนได้ในการแลกเปลี่ยนพูดคุยกับคนต่างๆ ได้นะครับ หรือว่าอย่างข้อแรกก็คือ customer service เนี่ยคือชัดเจนเลย เพราะว่าแพทอะทำงานพาร์ทไทม์มาด้วย เพราะฉะนั้นพอเราได้ทำงานมาเยอะหรือว่าทำกิจกรรมมาเยอะ เราก็จะมี skill เรื่องการแบบการบริการหรือว่าการพูดคุยต่างๆ ที่มากขึ้นกว่าแต่ก่อนหรืออย่างที่2นะครับก็คือ MC หรือว่า PA Public Announcement นะครับก็คือเราก็เคยได้มีโอกาสแบบเป็นทำพิธีกรเล็กๆน้อยๆประปรายนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถเอามาเขียน represent ตัวเราเองได้ว่าโอเคเราอ่ะมีทักษะในการพูดอย่างชัดเจน นอกจากนี้ skill อีกหนึ่งข้อที่อยากจะให้ทุกคนเขียนลงไปนะครับนั่นคือ skill ของเรื่องภาษาเนาะโอเคจากของแพทอย่างที่บอกไปเนี่ย skill ที่แพทพลาดไปก็คือแพทลืมบอกเรื่องภาษาไป ซึ่งเป็นอะไรที่แพทแบบโอ้ยไม่น่าพลาดเลยทุกคนนี่คือ มานั่งแล้วก็แบบยังเสียดายจนถึงตอนนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่น่าพลาดเลยแต่ว่าโอเค มันผ่านมาแล้วนะแต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนที่กำลังดูอยู่พลาดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือเขียน skill ลงไปด้วยนะครับ represent ตัวเองไปเลยว่าเราพูดได้กี่ภาษาอ่ะแน่ๆเราเขียนไปเลยภาษาไทยหนึ่งแล้วก็ภาษาที่ 2 คือภาษาอังกฤษ หรือว่าถ้าใครนะครับมีภาษาที่ 3 จะเป็นฝรั่งเศส จีน ญี่ปุ่น เกาหลีหรืออะไรก็ตามนะครับ เขียนไปได้เลยใน skill ในเรื่องของภาษาเนาะอ่ะแต่ระวังนะครับทุกคนสำหรับการเขียน skill ภาษาของเรานะครับ มี 1 จุดที่ต้องระวังนะครับ นั่นก็คือการบอกระดับของภาษาของเราว่ามันอยู่ในระดับไหนเนาะ ซึ่ง การเขียนบอกระดับเนี่ยเราไม่ควรนะครับ ไม่ควรที่จะเขียนประมาณว่าเรา skill ภาษาอังกฤษเราอยู่ที่ 7 เต็ม 10 8 เต็ม 10 ภาษาฝรั่งเศสของฉันอยู่ที่ 5 เต็ม 10 4 เต็ม 10 6 เต็ม 10 เราไม่ควรเขียนแบบนี้นะคนไม่ควร เพราะว่าพอแพทได้ไปถามแล้วก็ได้พูดคุยกับพี่ๆในออฟฟิศเขาก็จะมี feedback กลับมาว่า แล้ว 6 เต็ม 10 มันคือประมาณไหนล่ะ แล้วเต็ม 10 ของคุณคืออะไร 9 คืออะไร 9 กับ 10 มันมีความแตกต่างกันมากแค่ไหน กันไหมคือคนที่อ่านเขาไม่สามารถจะแบบเข้าใจได้สำหรับวิธีที่อยากจะแนะนำเนาะอยากจะให้เขียนไปแทนการ rate เป็นสเกล1ใน 10 หรือว่า1ใน 5 1ใน 3 อะไรก็ตามแต่เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเขียนไปประมาณว่าภาษาอังกฤษคุณอะอยู่ในระดับไหน โดยการเขียนประมาณว่าถ้าเราพูดได้เรามั่นใจว่าเราพูดได้พูดคล่อง สามารถสื่อสารได้แบบ 100%ให้เขียนไปเลยว่า fluently หรือว่าถ้าอย่างแพท เราโอเค เราต่อให้เราเรียนภาษาแต่เราก็รู้สึกว่าเรายังไม่สามารถพูดได้แบบ fluently ขนาดนั้นคลังศัพท์เรายังน้อย หรือว่าการพูดอะไรของเราเนี่ยมัน ยังมีผิดพลาดอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นแพทก็จะเขียนไปประมาณว่า upper intermediate คือเราสื่อสารได้ฟังรู้เรื่องสามารถโต้ตอบได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้น fluently ที่ฟังแล้วรู้สึกสบายหูรื่นหูหรือว่าแพทพูดเองอ่ะอาจจะไม่รู้สึกว่ามันแบบ พูดแบบต่อยหอยไฟดับอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้รู้สึกว่าขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแพทก็เลยจะเขียนไปประมาณว่าโอเคภาษาอังกฤษของแพทจะอยู่ในระดับ upper intermediate ส่วนถ้าเป็นภาษาที่ 3 นะครับ อย่างแพทเนี่ย ถ้าแพทจะเขียนลงไป แพทก็จะเขียนภาษาฝรั่งเศสเพิ่มเข้าไป แล้วก็จะเขียนว่าเราอยู่ในขั้นของ beginner คือการเขียนแบบนี้มันจะสามารถเข้าใจได้ดีกว่าการ rate scale 1ใน 10 เพราะว่าอ่ะถ้าสมมติเห็นปุ๊บภาษาอังกฤษของเรา upper intermediate โอเค เขาจะเข้าใจว่าโอเค เราสามารถแบบพูดสื่อสารได้ระดับไหน beginner โอเค เข้าใจว่าเรายังเพิ่งเริ่มเรียน เพราะฉะนั้นภาษาหรือต่างๆ การพูดของเรามันยังแบบเป็นเหมือนกับแค่เด็กเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเขาจะเข้าใจได้มากกว่าการเขียน rate scale 1ใน 10 มาถึงในข้อที่ 4 นะครับทุกคนนั่นก็คือในเรื่องของ activities สำหรับในส่วนที่ 4 นะครับนั่นก็คือในส่วนของ activities เนาะหรือว่า experience ก็ได้สามารถเอามาใส่รวมกันได้นะครับสำหรับในส่วนนี้แพทขอแนะนำว่าให้ทุกคนเขียนไปให้ได้เยอะที่สุดอย่างน้อยสัก 60% ของ resume ให้มันชัดเจนแล้วก็เน้นแต่เนื้อนะทุกคนไม่เอาน้ำเนาะไม่ต้องแบบว่า ฉันเคยได้ร่วมงานกิจกรรม A ฉันทำหน้าที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้โดยหน้าที่ของฉันคือเริ่มจาก 1 2 3 ไม่ต้องขนาดนั้นทุกคนแค่บอกว่าโอเค กิจกรรมของเราคืออะไร และเรารับหน้าที่เป็นอะไร แค่นั้นพอให้เขาเห็นว่าโอเคเราอะทำหน้าที่เป็นอะไร เพราะสุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่าเราได้ผ่านเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยเราสามารถอธิบายเพิ่มเติมได้ว่ายกตัวอย่างจากใน resume ของเรากิจกรรม A เราที่เรารับหน้าที่เป็นอย่างนี้ เราได้มีทำอะไรเพิ่มเติม ตรงนี้เราสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ตอนที่เราพูดคุยสัมภาษณ์กับนายจ้างของเราหรือว่ากับบอสอะไรอย่างนี้เนาะ สำหรับบางคนนะครับที่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันแบบไม่ได้เป็นเด็กกิจกรรมขนาดนั้น แล้วก็ฉันแบบไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากขนาดนั้นก็ อยากจะให้ทุกคนลองนึกต้องนึกแล้วแหละในนาทีนี้คือต้องนึกแล้วก็พยายามเค้นออกมาว่าเรามี skill อะไร หรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของเราเราเคยทำอะไรมาบ้าง ตรงนี้ก็อยากจะให้ทุกคนไปลองคิดกันดูนะครับ ส่วนใครที่แบบโอเคยังพอมีเวลานะครับ หรือว่ารู้ตัวว่าโอเคฉันแบบกิจกรรมฉันยังน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากจะให้ทุกคนได้ออกไปทำกิจกรรมกันนิดนึง อะไรก็ตามกิจกรรมในมหาลัยอะไรก็ได้นะครับ อย่างน้อยให้เราไปคลุกคลีกับมันสักระยะหนึ่งให้เราเห็นว่าการทำงานมันคืออะไร ที่เราจะได้แน่ๆก็คือการทำงานเป็นทีมเวิร์กหรือว่า skill ของ punctuality ต่างๆ ที่มันจะทำให้เราแบบพัฒนาขึ้น ซึ่งตรงนี้สามารถเขียนใน resume ได้เลยนะทุกคนเราอาจจะเขียนอธิบายเพิ่มเติมไปได้เลย ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่มีความสำคัญมาก แล้วก็มันสามารถ relate เข้ากับการทำงานแบบเด็กยุคใหม่อย่างเราได้มากๆ อย่างเช่นเราจบมาเราไม่มีประสบการณ์การทำงานใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น skill พวกนี้จากการทำกิจกรรมต่างๆในมหาลัยมันจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแต้มต่อให้กับเรามากๆเลยนะ โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะครับของ resume ที่แพทย์อยากจะมาแชร์แลกเปลี่ยนให้กับทุกคนนะครับ ขอย้ำอีกรอบนะครับว่านี้มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของแพทเนาะแล้วก็มาจากการที่เราพิจารณาส่วนตัวของเราจากที่เราเอา resume ของเรามาดู แล้วก็จากที่เราได้รับ feedback จากพี่ๆในออฟฟิศมานะครับ ซึ่งก็เป็นประมาณนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่แพทพูดไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีตรงไหนขาดตกบกพร่องไป หรือว่าแพทพูดผิดไป หรือว่าพูดข้ามไปอะไรยังไงสามารถเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ที่ข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และมีอีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะบอกให้กับทุกคนได้รู้นะครับ คือเมื่อคลิปที่แล้วที่แพทพูดถึงการสัมภาษณ์ไปใช่ปะคือมันมีหนึ่งประเด็นที่แพทลืมพูดไป แล้วก็คิดว่าค่อนข้างที่จะสำคัญเลยก็คือในเรื่องของการแต่งกาย อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปในคลิปการทำงานของแพทต่างๆ คือแพทจะใส่สูทอยู่ตลอดเวลาใช่ปะเพราะฉะนั้นสูทก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่ทุกคนต้องมีนะครับ ขอย้ำว่าทุกคนต้องมี แต่ว่าถ้าในวันที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยเราไม่สามารถหาสูทได้ทันจริง ๆ เราก็อาจจะ อ่ะมันก็สามารถอนุโลมได้นะครับทุกคนก็คือใส่แบบไม่มีสูทไปเนาะแต่ขอให้แบบแต่งอยู่ในชุดยูนิฟอร์มของมหาลัยแบบถูกต้อง 100% แบบ นี่คือทรงของแบบยูนิฟอร์มของมหาลัยเลยคือใส่ไปให้เรียบร้อยที่สุดตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่มีเวลาแล้วก็สามารถหาสูทได้เนี่ยอยากให้ใส่สูทไปเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการเสริมบุคลิกภาพได้ดีมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอเราได้ผ่านเข้าไปพอเราทำงานเราต้องใส่สูทนะทุกคนไม่สามารถที่จะแบบถอดสูท ไปทำงานได้คือไม่ได้นะครับต้องมีสูทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครที่หาทันก็อยากจะให้หาสูทใส่กันไปนะครับแต่ว่าใครหาไม่ได้จริงๆก็โอเคอนุโลมได้นะครับและอย่างสุดท้ายท้ายสุดอันนี้ท้ายสุดจริงๆแล้วอยากจะบอกให้ทุกคน เตรียมใจแล้วก็ทำใจนิดนึงคือว่าถ้าทุกคนผ่านการ เรียกเข้าไปสัมภาษณ์แล้วอ่ะอย่าชะล่าใจนะครับว่าจะผ่าน ไม่ได้หมายความว่าคุณได้สัมภาษณ์แล้วคุณจะผ่านนะครับไม่ใช่นะทุกคนคือคุณมีสิทธิ์ตกสัมภาษณ์นะครับ มันมีเกิดขึ้นแล้วนะทุกคนก็คือวันที่มีคนมาสัมภาษณ์เนี่ยแพทเห็นเลยว่ามีคนมาสัมภาษณ์ทั้งหมด4คนโดนเรียกแค่2คนมาสัมภาษณ์ทั้งหมด5คนโดนเรียกแค่2คนอะไรอย่างเงี้ย คือมีคนพลาดเยอะมากสิ่งที่พลาดนั้นก็คือในเรื่องของการสัมภาษณ์โอเคมันไม่ได้เกิดในเรื่องของภาษานะทุกคนอย่างน้อยถ้าเราแบบสื่อสารได้อาจจะแค่แบบ ประมาณนึงเขาก็รับผ่านถ้าสมมติว่าการตอบคำถามของเราเรามีความมั่นใจแล้วก็เราพยายามให้เขาเห็นตรงนี้เราผ่านแน่นอนแต่ว่าถ้าเราตอบแบบตอบไม่ได้เลยแล้วก็งงกับคำถามตัวเองงงกับคำตอบตัวเองสิ่งที่เขียนไปใน resume กับสิ่งที่ตัวเองพูดออกมาไม่มีความเกี่ยวเนื่องกันอะตรงนี้คือแน่นอนคือปัดตกแน่นอนหรือว่าอย่างที่2ก็คือเรื่องของ first impression คือมันมีมากทุกคนที่หลายๆคนที่เข้ามาแล้วก็แบบขาดปฏิสัมพันธ์กับแพทกับเพื่อนในองค์กรแล้วก็กับพี่ๆในออฟฟิศคือเยอะมากจริงๆที่แบบเข้ามาแล้วก็แบบนั่งเฉยๆอย่างเงี้ย แค่นี้เลยทุกคนคือไม่มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนคือเราพยายามพูดคุยนะแบบแพทก็ถามว่าเป็นไงบ้างวันนี้มาสัมภาษณ์ใช่ไหมตื่นเต้นไหมเราพยายามชวนคุยแต่ว่าเขาก็แบบถามคำตอบคำแล้วก็เขาไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับเราซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้าเป็นอะไรอ่ะทำไมไม่คุยกันเลยไม่มีปฏิสัมพันธ์กันเลยแล้วถ้าสมมติว่าคุณผ่านเราจะมาทำงานกันได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือตรงนี้มันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะทุกคนเรามาทำงานในจุดนี้เนาะเราต้องยอมรับนิดนึงว่าพอเรามาทำงานจุดนี้เราทำงานกับคนเราต้องเจอคนหมู่มากเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะ เรียนรู้การเข้าสังคมนิดนึงการมีปฏิสัมพันธ์นิดนึงนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ tricks and tips ไปไม่มากก็น้อยจากการ มาแชร์ของแพทในวันนี้นะครับแล้วก็ก่อนจากกันก็ขอบอกอีกรอบว่ามันมาจากประสบการณ์ของแพททั้งหมดนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็คือต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนใครที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยย้ำอีกรอบเลยก็คือแบบมาสามารถ educate กันได้นะครับถ้าติก็ก่อนนี้คือยินดีมากๆเลยนะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่ตามกันมาจนจบคลิปในวันนี้นะครับใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากมีประเด็นไหนที่อยากจะสอบถามจะหลังไมค์หรือว่าจะคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวแพทจะมาตอบให้กับทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามมาจนจบคลิปนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบาย